สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับดวงหนึ่งนาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับ คลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์นะครับ ประจำวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกหก นะครับ เราจะมาดูกันว่าชาววันศุกร์และชาววันเสาร์จะเป็นยังไงบ้าง สิบหก ละ สิบหก เนี้ยหลายๆคนกำลังรอลุ้นด้วยเช่นกัน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพจ TikTok Dr. Thames Tarot Card ด้วยแล้วกันนะครับ Reel แล้วก็เทรดด้วยนะครับ พิมพ์ Dr. Thames ก็จะขึ้นทุกลิงก์เลย เรามาดูกันว่าชาววันศุกร์และชาววันเสาร์สัปดาห์นี้จะเป็นยังไงบ้าง ชาววันศุกร์ตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะ สิเป็นยังไงบ้าง ชาววันศุกร์สัปดาห์นี้ หนักใจกังวลใจมากเลย คิดไม่ตกเหมือนโดนใส่ร้ายป้ายสี โดนเอาเปรียบนะถ้อยหัวคิดมันโดนเอาเปรียบโดนโกงซึมเศร้ายังเกิดขึ้นได้นะสำหรับชาววันศุกร์นะในสัปดาห์นี้กว่าจะหาเงินมาได้ก็เหนื่อยเหนื่อยนะช่วงนี้แบบค่อยๆคิดละกันนะครับมีเรื่องคิดไม่ตกกังวลใจและบางปัญหานะแก้ไม่ตกยังแก้ไม่ได้กันสักทีคนอิจฉาริษยาใส่ร้ายป้ายสีนะครับเพื่อนร่วมงานหรืออะไรก็ตามรวมทั้งปัญหารักซ้อนและความรักของ แอล จี บี ที คิว ด้วยเช่นกันในสัปดาห์นี้จะเด่นมากสำหรับชาววันศุกร์นะแต่คุณเป็นคนฉลาดต่อให้ทำอะไรก็ตามงานหรืออะไรก็ตามที่ไม่เคยทำจะทำออกมาได้ค่อนข้างดีและจะมีข่าวดีแสดงว่าเรื่องปัญหานะมันปวดหัวแน่แต่ทุกอย่างก็จะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะครับผมทีนี้เรามาดูว่าชาววันเสาร์จะเป็นยังไงบ้าง โอ้ ชาววันเสาร์มาเลยครับเรื่องแรกเลยรักซ้อนซ่อนชู้รักสามเศร้าเผื่อใจเอาไว้เลยครับความรักของคุณมีปัญหาแน่ ไพ่ The Devil หัวใจดาบเสียบทั้งสามดาบให้เผื่อใจเลยนะครับปัญหาอึดอัดใจเหมือนแบกภาระแบกอะไรหลายๆเรื่องเลยในช่วงสัปดาห์นี้สำหรับชาววันเสาร์นะเหมือนฝืนความรู้สึกในเรื่องบางเรื่องแต่ก็ต้องทำเนี่ยอึดอัดใจการโดนใส่ร้ายป้ายสีก็ได้หรือการแบบว่า ใช้เส้นสายหรือสีเทา dark เทาอะไรแล้วก็ได้ครั้งหมดสุราบุหรี่เหล้าอะไรทุกอย่างเลยนะครับเกี่ยวข้องหมดเลยอบายมุขนะครับแล้วก็รู้สึกว่าช่วงนี้ทุกอย่างมันช้าเหลือเกินมันเหนื่อยมันยากมันทำอะไรไม่สมดังหวังสักที คุณจะโดดเด่นแล้วก็จริงแต่คุณรู้สึกว่าแบบมันเหนื่อยใจอ่ะมันเหนื่อยใจแล้วอึดอัดใจแล้วก็โลกส่วนตัวสูงคิดไม่ตกกังวลใจยิ่งคิดก็ยิ่งกลุ้มสัปดาห์นี้ชาววันเสาร์ ถือว่าเหนื่อยเหนื่อยมากๆถือว่าเหนื่อยมากจริงๆและที่สำคัญคือไพ่ใบนี้เกี่ยวกับเรื่องตัวเลขการจัดการเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขบัญชีตัดงบ ทำยอดหรืออะไรก็ตามมีโอกาสที่จะได้นะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการจัดการสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินที่อยู่อาศัยรถยนต์หรืออะไรบางอย่างที่เราจะต้องเกี่ยวข้องในสัปดาห์นี้อย่างแน่นอนนะครับสู้ๆแล้วกันครับผม